สวัสดีค่ะ วันนี้ครูอ้อนจะพูดถึง 3 สาเหตุที่ทำให้ออกซิเจนในเลือดลดต่ำ โดยที่เราไม่รู้ตัวนะคะ เป็นที่รู้กันว่าออกซิเจนเป็นสิ่งสำคัญสำหรับร่างกายของเรา เราต้องมีออกซิเจนเพียงพอที่จะทำให้ร่างกายทำงานได้อย่างเป็นปกติ ออกซิเจนเข้าสู่ร่างกายโดยการหายใจ เมื่อก๊าซออกซิเจนเข้าสู่ปอดก็จะเกิดการแลกเปลี่ยนก๊าซเพื่อให้ก๊าซออกซิเจนเข้าไปจับกับฮีโมโกลบินในเม็ดเลือดแดง และเดินทางเข้าสู่หัวใจ หัวใจก็จะบีบตัวเพื่อส่งเม็ดเลือดแดงที่เต็มไปด้วยออกซิเจนนี้ไปยังอวัยวะต่างๆ เพื่อที่ว่าออกซิเจนจะเข้าไปช่วยในกระบวนการเมตาบอลิซึมของเซลล์ตามอวัยวะต่างๆ เพื่อรักษาให้เซลล์มีชีวิตอยู่ต่อไป ถ้าร่างกายเกิดภาวะพร่องออกซิเจน หรือได้รับออกซิเจนไม่เพียงพอจะทำให้เซลล์ตาย และส่งผลให้อวัยวะตายตามไปด้วย มีหลายสถานการณ์ที่อาจทำให้ออกซิเจนในเลือดต่ำ โดยที่เราไม่รู้ตัว ครูอ้อนจะกล่าวถึง 3 สาเหตุต่อไปนี้ค่ะ สาเหตุแรก คือการทำงานหนักต่อเนื่องยาวนาน เช่นนั่งทำงานกับคอมพิวเตอร์อยู่นานแทบจะไม่ได้ลุกไปทำกิจกรรมอย่างอื่น บางคนทำงานเช่นนี้จนสว่างและทำเป็นประจำ สิ่งที่เราไม่ได้ระแวงระวังเลยก็คือ ขณะที่เราหมกมุ่นอยู่กับงานนั้น เราจะหายใจสั้นและตื้น เรียกว่าหายใจไม่เต็มปอด ระดับออกซิเจนในเลือดจะน้อยลงโดยที่เราไม่ได้เฉลียวใจเลย ภาวะพร่องออกซิเจนหรือไฮพ็อกเซีย เกิดขึ้นเมื่อระดับออกซิเจนในเลือดต่ำกว่าปกติ เลือดไม่สามารถนำออกซิเจนไปเลี้ยงส่วนต่างๆของเนื้อเยื่อในร่างกายได้ ภาวะนี้สามารถสร้างปัญหาตั้งแต่แบบเบาๆ เช่นปวดศีรษะและหายใจสั้น ไปจนถึงเป็นมาก เช่นปัญหาทางสมองและหัวใจ เราจะสังเกตว่าเรามีภาวะพร่องออกซิเจนหรือไม่ ให้สังเกตอาการต่อไปนี้ ปวดศีรษะ หายใจถี่ หัวใจเต้นเร็ว ไอ หายใจไม่ออก รู้สึกสับสน เหงื่อออก เมื่อออกซิเจนในเลือดน้อยลงก็ส่งผลต่อต่อมที่ผลิตฮอร์โมนด้วย จากผลการศึกษาบอกว่า ภาวะพร่องออกซิเจนที่ส่งผลถึงต่อมผลิตฮอร์โมนนี้ สามารถพัฒนาไปสู่โรคต่างๆ เช่น โรคเบาหวาน โรคเยื่อบุโพรงมดลูกเจริญผิดที่ ภาวะมีบุตรยาก และโรคมะเร็ง สาเหตุที่ 2 คือการอยู่ในที่อับ ที่อากาศไม่มีการถ่ายเท เช่นห้องแอร์ที่อากาศไม่หมุนเวียนถ่ายเทอยู่เป็นเวลานาน เวลาเราทำงานในห้องแอร์เรามักจะไม่รู้สึกอะไร รู้สึกเย็นสบายดี เพราะเวลาทำงานเรามักต้องเดินออกไปติดต่อที่ห้องนั้นห้องนี้ ไปรับประทานอาหาร ไปเข้าห้องน้ำ จึงได้ไปสูดอากาศภายนอก แต่สำหรับห้องนอน เรามักเปิดแอร์นอน เราก็ว่ามันสดชื่นสบายดี เราสบายเพราะความเย็นช่วยให้เรารู้สึกสบายตัว แต่เราต้องสูดอากาศในห้องนั้นในเวลานอนถึง 7-8 ชั่วโมง ถ้าเราแย้งว่าก็เวลาเราเดินเข้าห้อง หรือเดินออก เราก็เปิดประตูนะ อากาศจะถ่ายเทก็ต่อเมื่อมีช่องทางให้อากาศเข้าแล้วต้องมีช่องทางให้อากาศออก อากาศจึงสามารถหมุนเวียนถ่ายเทได้ เครื่องปรับอากาศไม่ได้นำอากาศภายนอกเข้ามาหมุนเวียน แต่จะดูดซับความร้อนไปทำให้เย็น แล้วส่งกลับความเย็นเข้ามา เราเองจะต้องเป็นผู้นำอากาศบริสุทธิ์กว่าจากภายนอกเข้ามา และนำอากาศเก่าในห้องออกไป เพราะเวลาเปิดแอร์เรามักจะปิดประตูหน้าต่างสนิท ไม่ให้อากาศภายนอกเข้ามาได้ และผู้เชี่ยวชาญเรื่องแอร์ก็ไม่แนะนำให้เปิดพัดลมระบายอากาศ เพราะจะทำให้เครื่องปรับอากาศทำงานหนักขึ้น ดังนั้นก่อนนอนในทุกๆวัน เราควรจะเปิดประตูแล้วก็เปิดหน้าต่างด้วย หรือจะเปิดหน้าต่างสองด้านที่ไม่ได้อยู่ด้านเดียวกัน เพื่อระบายอากาศเก่าและกลิ่นต่างๆออกไป แล้วให้อากาศใหม่ที่สดชื่นกว่าเข้ามาในห้อง ถ้าท่านจะแย้งว่าไม่ได้รู้สึกกลิ่นอะไรเลย ก็เพราะว่าเราชินกลิ่นของเราเอง ต้องให้คนภายนอกหรือคนอื่นเข้ามาในห้อง และให้บอกว่าในห้องมีกลิ่นหรือไม่ เขาอาจจะรู้สึกกลิ่นที่ไม่ค่อยสดชื่นในห้องนั้นก็เป็นได้ สาเหตุที่ 3 คือภาวะหยุดหายใจขณะหลับ เวลานอนหลับแล้วมีอาการหยุดหายใจเป็นระยะตลอดคืน โดยที่เจ้าตัวไม่รู้ตัวเลย คนที่นอนด้วยอาจสังเกตเห็นแล้วบอก ภาวะหยุดหายใจขณะหลับ สามารถเกิดได้กับคนทุกวัยตั้งแต่เด็ก แต่มีมากขึ้นตามอายุ และผู้ชายเป็นมากกว่าผู้หญิง เราอาจเคยทราบมาว่าคนนอนกรนจะหยุดหายใจเป็นพักๆ แต่ภาวะนี้สามารถเป็นได้แม้กับคนที่นอนไม่กรน สาเหตุของการหยุดหายใจขณะหลับ เกิดจากการอุดกั้นของช่องทางเดินหายใจ ส่งผลให้ร่างกายและสมองขาดอากาศ การทำงานของกล้ามเนื้อจึงลดลง หรือหยุดทำงาน ทำให้ผู้ที่นอนหลับมีอาการสะดุ้งตื่น และกลับมาหายใจอีกครั้ง เมื่อเกิดซ้ำๆก็จะทำให้นอนน้อย หรือนอนไม่เต็มอิ่ม อาการต่อไปนี้บ่งบอกว่า ท่านอาจเป็นโรคหยุดหายใจขณะหลับ นอนกรนเสียงดังมาก และกรนดังเป็นประจำ มีลักษณะของการกรนแล้วหยุดเป็นพักๆ ตามด้วยอาการเหมือนสำลักขณะนอนหลับ หายใจติดขัด หายใจแรงเวลานอน รู้สึกนอนหลับไม่เต็มอิ่ม ตื่นบ่อย ตื่นนอนแล้วไม่สดชื่น มีอาการปวดศีรษะ ง่วงนอนมากผิดปกติในตอนกลางวัน เช่นขณะทำงานหรือหลับในขณะขับรถ หงุดหงิดง่าย อารมณ์ไม่ดีบ่อยๆ ไม่มีสมาธิ ขี้ลืม ความรู้สึกทางเพศลดลง ดังนั้นใครที่สงสัยว่าตัวเองจะหยุดหายใจขณะหลับ ต้องขอให้คนที่นอนด้วยสังเกตให้ ถ้ามีการหยุดหายใจหลายครั้งคือมากกว่า 5 ครั้งขึ้นไปใน 1 ชั่วโมง ก็น่าจะไปพบแพทย์ หรือถ้าไม่มีใครสังเกตให้ แต่มีอาการดังที่กล่าวข้างต้น ก็ควรไปพบแพทย์ เพื่อให้แพทย์ทำการทดสอบการนอน แล้วแพทย์อาจมีอุปกรณ์ช่วยการหายใจตอนนอน เพราะถ้าเป็นอยู่นานจะส่งผลเสียต่อร่างกาย อาจทำให้เป็นโรคได้หลายโรค ทั้งโรคหลอดเลือดหัวใจ โรคหลอดเลือดสมอง หรือแม้แต่เสียชีวิตขณะหลับก็ได้ ถ้าท่านผู้ฟังเห็นว่าเรื่องเหล่านี้ของครูอ้อนมีประโยชน์ ก็กรุณากดไลค์กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ ครูอ้อนจะได้นำเรื่องที่น่าสนใจเกี่ยวกับสุขภาพทั้งทางกายและทางจิตใจมาเล่าให้ฟังอีกค่ะ ขอบพระคุณค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ